ศูนย์เอ็มไปเลย
หมื่น หมื่นเดียวหมื่นเดียวก็ หมื่นเดียวกูไม่อยากให้มึงทิ้งของมึงเก่าอ่ะมึงก็ใช้เครื่องไอ้เนี้ยสเปคสเปคแปดสามสองศูนย์ อี อ่ะ แล้วก็บอกไอ้ เอช พี ยู ไม่เอาการ์ดจอมึงเอาหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์มาใส่จบ
อืม
ซื้อหนึ่งศูนย์หกหนึ่งไอหนึ่งหกหกศูนย์ไปเลยตอนนี้แปด
อ่ะก็
ไม่เนมเป็นหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์อยู่แล้วเนี่ย
พันกว่าเอง
ผมมีหนึ่งศูนย์
มันไม่ต้องเปลี่ยนการ์ดจอ
โอ้ไม่ต้องใช้หรอกหนึ่งศูนย์ขายทิ้งไปเลย
ไม่ไม่พี่เอ็มใช้พี่เอ็มต้องนึกสภาพให้น้องใช้ให้คุ้มค่าเงินดิไม่ได้ไม่ได้เอะอะซื้อเอะอะซื้อเนี่ยผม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 จะซื้อแค่ ซี พี ยู กับเป็นบอร์ดแล้วเนี่ยประกอบได้เลยเนี่ยทุกอย่างผมมีครบแล้ว
เพราะว่า
อยู่กรุงเทพก็ไปดูที่งานคอมมาร์กดิ
วิลล่าเหรอ เราจะลงแยกกันไม่เราจะลงแยกกันหรือว่าลงด้วยกันเอาแยกกันอีกแล้วนะไปกูไปคาสเซิลอีกรอบหนึ่งอะได้
ลดราคาเยอะแยะ
อืมกูจะไปเอาเคสให้ได้
ไม่
ไป
ถ้ากูตายปล่อยกูตายนะพวกกูสองคนนะปล่อยกูตายได้นะ
ก็เออพี่เอ็มเออการ์ดจอประกันนี่ไป ไปเคลมได้ปะ
ฮะ
เออการ์ด
มันเคลมได้อยู่แล้ว
เออเคลมได้เหรอ
ถ้าเราเป็นไรอ่ะไม่ไม่ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเคลมดิ
ไม่ใช่ประกันมันใกล้หมดแล้วไงพี่
เอ้ยไม่ต้องเคลมไอสัตว์เคลมแล้วเดี๋ยวหนักกว่าเดิมไอสัตว์ไม่ต้องเคลมเลยใช้ไปเลย
ใช้แม่ให้หมดใช้แม่ให้มันหมดหมดไปอย่างนั้น
เอามาเป่า เอามาเป่าความสะอาดแล้วก็เปลี่ยน ซี พี ยู ไอ ซิลิโคนข้างในแค่นั้นจบแล้วก็เย็น
คือจะบอกว่าเคลมมาอาการหนักกว่าเดิมบ่อยด้วยไอสัตว์ไม่อยากจะพูด
จริงนะ
ว่าไงบอล
การ์ดจอนะการ์ดจอนะพี่
เออ ว่าไงบอล
ครับ
เออไปไปเถอะไปไหนก็ไป
ไม่เอา
ก้มมึงรอโดนฟรีคิกอีกรอบแล้วกัน
โอ้โหวับ
ไม่มีวะ
ไม่มีว่ะ
เอาจริงจังมันคลิก
ไอ้เหี้ย
ไปหาไปหาซันฮอกไหมไปหาซันฮอกไหมเริ่มโมโหแล้วสัตว์
ไอ้เหี้ยกูอยากจะปล่อย
ไม่สามตาแล้วไม่
ไว้กูอยากจะปล่อยจริงๆเลยด่านหิมะอีกไหน
อู้กูกดออกเลยได้ไหม เกลียดเล่นหน่อย
ไป ไอ้เหี้ยพี่มาหาผมพี่พี่ไป
จะขึ้นเลย
อย่าพึ่ง
ไอ้แม่
เฮ้ย
ไม่มีคน
ทำไมมันขึ้นมาตลอดเลยวะ
มีคนที่กู
มามาแล้ว
ระเบิดหายไปไหนวะกูเป็นระเบิด
จะโมโหนะไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็น
ตายไปเหี้ยตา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 ย แม่เยอะ ไอ้เหี้ยเค้กไม่
อะไรวะยกเลิก ก็กูไม่ได้กดซื้ออะไรไม่ได้กดซื้อ เฮ้ยคน
ผมมีกันนะได้
มีคน
เราไปหาล่าดีกว่าพี่ เนมไปผมมีทอมมี่กันสองกระบอกแล้ว
ผมมีลูกซองกับ เอ็ม สิบหก
จีสามหกซีไม่มีเลยเหรอกูขาดสองตัวเอง
ไม่มี
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
เจ็บ
มันเจ็บ
กูเนี่ยพี่ น็อก
อย่างเท้า เห็นแล้ว โอ้ถ้าเป็น จี สามหก สี่ นี่ครบแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ปืนอะ รถไม่มีว่ะรอบเนี้ย
ได้แล้วพี่อ้ำเจอแล้วจีสามหกจี
แล้วมึงครบยังอะ
I got supplies.
ผมไม่ทำช่างแม่ง
ไม่ทำเหรองั้นกูเอา
เอาไป
ข้างล่างมีไหม
ผมกำลังเคลียร์ข้างล่างอยู่พี่ เห็นตัวเดียว
ที่ข้างขวา
ตรงน้ำพุก็ไม่มี ไม่เห็น
Thank you
จะจะขึ้นตาแถวบ้านเนี่ย เฮ้ย ขึ้นเลย
มันไม่มีรถว่ะเนม
ได้ไปเติมเงินตอนนี้
ถ้ามีรถกูจะขับไปหาเขาอะตรงเขาน่าจะมันทำไมตรง castle คนน่าจะลงมากกว่านะเว้ย castle อะทำไมไม่มีคนได้ไงวะ
มันแล้วแต่คนละมั้ง
ไม่มีรถว่ะ วิ่งไปหาเขาแล้วกันดื้อๆอย่างเงี้ยอ่ะ
มีปืนออโต้แล้วเหรอพี่พี่อ่ะ
มีมีก็มี จี สามหก ซี ไงกับทอมมี่กัน
อ๋อ
อ่า
มีปืนเปล่า
กูเจอเจ็ตสกี ใช่ป่าววะดูก่อน
เฮ้ย ขึ้น
อ่าเจ็ตสกีจริงๆด้วย
ใช่
ตรงตรงนั้นเขาอยู่ในวงเหรอวะอยู่นอกวะ เดี๋ยวเราไปไปไดโนพาร์คดีกว่าเนมสองคนเราไม่ต้องสนใจเขาหรอก
ได้
ตรงนั้นตอนไม่มีใช่ป่ะโอเค
ของให้ขนาดนี้แล้ว มึงดูปืนกูซะก่อนกู damage
มีใครยิงกูไหม ไม่มีใช่ไหมโอเคสวย
พี่อ้ำขับพี่อ้ำโอ้โหไปนู่นแล้วเหรอ
ไม่ก็กูมามาเอาให้ไงนี่ไง
อ๋อ
กูมีกูมีคุณหกกูส่องเห็นว่ามีเจ็ตสกีอยู่ มึงไม่ต้องถามว่ากูมี scope เหลือไหมกูหกอันเดียวเลยจิมึงดูเปิลดู จี สามหก ซี กับทอมมี่กันสอบเสร็จแล้วดีใจด้วย
อย่าค้าง
พรุ่งนี้มึงไปรับคนเดียวเหรอวะ ไอ้จริงเนี่ยต้องไปรับคน เอามาย่างเอามาย่างปลากลางบ่วงเรื่องไร้สาระเนื้อเบื่อ
ไปพี่ เราไปขับรถเล่นกันดีกว่า
ไปเดินเร็วพาก็ได้
เรา ไปขับรถเล่นดีกว่าปะ
เอ้ยเก็บ ไม่กระสุน ไอตัวเติมเงินนี่เด้งขึ้นมาตลอด ใครเติม เติม
มีรถว่ะพี่
เอ้ยรถผมติดในตัดไม่ได้
ตกดาว ที่บนหัว
คือผมกดชิปไหมนี่
นั่นนาดมนาดมมักเกิดตรงไหนฟะไอ้ห่าเฮ้ย
ไม่กด
เฮ้ย
ยืนจิบ
ชนแม่งเลยชนแม่งเลย
กูขอกูขอกูขอ สวยกูขอสวยสวย สวยตัวซ้ายดิ เออฆ่ามัน
มึงฆ่าพี่หวยสัตว์
คนนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวชุบให้พี่ทำภารกิจชุบ
ยังแม่
คนนะเนี่ยกูนึกว่าบอทไอ้สัตว์
มันไหมจ๊ะ
มีอีกข้างบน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 หิน
โอ้โห ไม่ทันแล้ว
ยิงก่อนยิงก่อนข้างบน
หหินหหินหลังหินหลังหินหลังหินทางซ้ายมือ
ยิงเลยยิงเลย
เจ็บหนักเพียมชัด
จบ
ชบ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 ไอชบไอนี่ชบไอปอนอ่ะปอนก่อนไอปอนก่อนจะตายห่าแล้วปอนอ่ะ
หมดหมด จุกเนม
บอทบอทช่างมันช่างมันบอทบอท
หลังหลังหลัง
เดี๋ยว
เหี้ยเอ้ย มาอีกมาอีกมาเพิ่มอีก โอเค thank you
เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หลัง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 มา
ข้างหลัง
เฮ้ย
เพิ่มหลังมาเพิ่ม
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นไกลสุดเลย ต้นไกลสุดต้นไกลสุด มีอีกต้นไกลสุดมีอีก ทุกคนหนึ่งได้ไหม
หลัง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 
ไม่ชัดได้แล้ว โอ้ เอามาไม่เชื่อ
คอไว้คอไว้คอไว้ขอบคุณมากกูหลบหลังรถก่อน
เอาเฮ้ย
วะ
ปั๊มยาแป๊บมึงปั๊มแป๊บมึงปั๊มแป๊บหนึ่งไอสัตว์
น้อง
เกาะกูไม่เหลือเลยเฮีย
เออต้องงั้นเพื่อนต้อง
ตาย
สวย
มาดิครับไอ้สัตว์ก็มาดิครับไอ้หน้าหนี
หาสโคบอ่ะใครมีสโคบไกลไหม
ไม่มี
มีมีคูณหกอันเดียว
กูมีคูณสี่กูใช้อยู่
เล่นยาก เล่นโคตรยากอ่ะ เอ็ม สองสี่คูณสอง คูณแปดอยู่ไหนลูก
มีกระสุนทอมมี่กันไหม
ขอซิกสโคบหน่อย
หัวกูเกม
มีป่ะทอมมี่กัน กระสุนทอมมี่กันไม่มีอะไรเลย
ไม่เห็นนะพี่
มันสภาพกูเอาทอมมี่กันยิงตัวไกลไอ้สัตว์กูเก่งแค่ไหนหึ
ยังโหด โอ้โหของกูบังเลยนี่หว่าไอ้ปลามีแม็กเทพมาด้วย แหมนี่ผมได้ขึ้นมาเอาเลย แหวะแหวะ
เนี่ยมอยู่ไหนวะอ๋อนู่น
บอกหมูมีเอ็มโฟเหรอวะ
ไม่มีเลย มีมีแต่ ยู เอ็ม พี กับ เอ เค เอาปะล่ะ <coughs> ศพนั้นมีอะไรศพข้างบนนั้นมี มีมีอะไรบ้าง
นี่เหรอ ให้
มีมีมีกระเป๋าสามกับกระสุนทอง
อ๋อโอเค
แล้วก็แม็กเอผมใช้อยู่
เอาเลยเอาเลย
กูอยากเปลี่ยนกรอบวะไม่ไหวอ่ะ
ไม่แสดงว่าไดโนพาร์คมีเค้กนะเว้ย คนมาอยู่เยอะจังเป็นไปได้
นี่อ่ะพี่อามจีสามหกปี
มีแล้วมีแล้วนี่ไงกูเก็บได้ละมีแล้ว
กระสุนเขียวมีสี่สิบสี่มัดเอง
ไม่มีกระสุนมีแม็ก
ไดโนพาร์คเกิดตรงไหนได้บ้างวะ
กระสุนเขียวมีเก้า
ดูแป๊บนะ
หาศพหากระสุน
ไม่ไม่หาหาหาเค้กไม่คนอยู่เยอะ <coughs> คนอยู่เยอะมากแต่ว่ามีเค้กเว้ย เป็นไปได้
ตัวหนึ่งละ เอาไปไหนวะ
ขอปัดยาน้ำแป๊บไม่ไหวอ่ะ
ละ มีสองตัว
อ่ะไอ้เชี่ยกูเปลี่ยนชุดตอนไหนเนี่ย ไอ้สัตว์มายังไง เวบอดอ่ะไอ้สัตว์
ไม่มีว่ะตามบ้านไม่มีเค้กเลย มันเกิดตรงไหนวะ <coughs> ไม่มีว่ะ หาแล้วไม่เจอ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
อาร์ จี สามหกซี
เขียวหายไปไหนหมดวะ
สามตัว ไม่มีไม่มีไม่มีเค้กทุกซอกทุกมุมแล้วไม่เจอ <coughs>
เอาไหนอ่ะ
ไปไป คอสมอโดมอยู่ในวงปะอ๋อไม่อยู่อีกควย ที่เหลือไม่รู้แล้วเกิดไหนบ้าง
มึงอยู่ไหน มึงไม่เข้า
กด control และหน้าต่างการซื้อขึ้นมา
อ่ะ first aid เสร็จกูดีครับ มา อืม
ไม่มียาน้ำ
เฮ้ย ใครเคาะอะไร
มันน็อกใช่ปะ นี่โอ้โหคน
ตาย เอาพี่เอาพี่พี่
เอาเลยเอาเลยกูไกล
เดี๋ยววะ
ไม่รู้ไม่เห็น
หน้าเอา
โอ้โห
ยังไม่หมดนะ
เอ้ยหมวกสาม ขอเลย
เออ
สวย
ขอกระสุนหน่อย
เฮ้ย scope หก
มีเอ็มโฟไหม
ไม่มีแต่แต่มีหมวกสามแล้วเก็บแล้วด้วย
มีเอ็ม
พี เอ็ม scope หกผม
กูไม่เกี่ยวนะ
มีนะ เออ
หลังหินปะ
อืม
หลังหินหลังหิน
กูชาร์จล็อกให้หน่อยล็อกสักคนสองคนอะ
งอเคาะอยู่งอเคาะอยู่ งอเคาะอยู่
ถ้ากูแตกนะ
หลังหินขวาหลังหินขวา ล็อกตาย
เอากระสุนเขียวมาหน่อยมีแปดเหลือแปดนัดสุดท้าย
เอาเลยเอาพี่เอาเลย
หาอยู่พี่ผมก็หาอยู่เนี่ย
เก็บเสียงสไนพี่ เก็บเสียงสไนนะเห็นปะอ่า
ขอพี่ไปอย่าเนียนอย่าโนเนียนเลยค่ะ อ้าวเหรอ
มีเอ็มโฟเหรอวะ
ไม่ไปนะ
เฮ้ยไอ้ดับพิเศษ หนึ่งทับร้อยมองเอาเอาล่ามันล่ามันล่ามัน
มี flare gun วะ
นั่นน่ะ ตรงเนี้ย
ยาน้ำหมดละ
รอตรงนี้นะพันยารอไม่ใครจะมาปะไม่มีไปคนเดียวก็ได้
ผมผมไปด้วยพี่ผมไปด้วยมาครับด้วย
กูพันยาอยู่ไม่เห็นนะเนี่ย
เห็นแล้ว
ไป
ไปเนมเราสองคน
ยาน้ำหมด
ตรงนั้นมีเจ็ตสกีนะมามาไปล่ากัน
ก็ไม่งมากระผงไปกระผงลูกไปปากนะอย่ายิงให้น็อกให้หมดปากมา
นู่น
ไปไปฝั่งนู้นไปฝั่ง
ข้างบนเหรอโอเค
ขวาซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ทางซ้าย
นี่ไง ยิงดิ
น็อก ตาย ตายเอาไปยัง มาผมมาผมมาผม มีมีมี
วับ
ตรงไหน
ไหนวะ
ชุบก่อนแล้วกัน
หลังอ่ะ
ไม่รู้หาไม่เจอ
ในบ้านบ้างอยู่ในบ้านนั่นแหละ
เฮ้ยเสียงเท้าซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือกู มาแล้ว
ไอ้มึงเอาหลังรถหลังรถ
หลังบ้านนี่แหละ
ขอกระสุนหน่อยวะ
หลังบ้านหลังบ้าน
มีบิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ
ตาย
ตายเลย ขอกระสุนไม่ได้พี่มันมาเอาเก็บกระสุนนะพี่ ผมดู airdrop หน่อย เกาะ
มีมีเอบิวมีเอบิวอยู่อ่ะหยิบไป
กูขอ เกาะกูแตก
ไหนไว้ในบิวสดไหนวะ
เอ ยูจีเหรอ
เอ่อปก ปกตรงหินอ่ะปกตรงหน้าพีเอ็มอ่ะ
ไม่เอา
เนี่ยผมเนี่ยผมเนี่ยย่อผมเนี่ย
เฮ้ย
ได้ยัง ได้แล้วกูขอรออยู่นี่
เกมเหมือนแม่งเด้งขึ้นมาตลอดเลยไอ้เหี้ย
คุณสองกูอยู่ไหนวะเออโอเคสวย
airdrop มีอะไรบ้างวะ
ดูเอาพี่
ไหนให้เสร็จ
อ่ะ มาแม่ไอ้เหี้ยแม่กูหนี
เฮ้ยสโมกตัวนั้นคืออะไร
ไหน
อุ้ยชิดชิดเดี๋ยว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 
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยทำไมวันนี้ไม่ติดวะ
ทำไมเรื่องเหมือนพวกมึงอ่ะ
เอ้ย
มีคนวิ่งอยู่
ตายเหรอ อ่ะ
โคตรเยอะ
น็อกน็อกกูหลบหน่อยกูหลบก่อน
หลังหินหลังหิน
ยิงขวดอะไรกันเยอะเลย
เก็บอะไรไม่ได้วะ
พ่อมึงตาย กูแตกไปแล้ว
มาละเอ้ยเหี้ยกด
วิ่งอยู่ตัวนึง
ไม่ไม่ได้
กดแท็บไม่ได้ว่ะตอนนี้
แป๊บนึง
น็อกหนึ่ง
อุ้ย
สวยสวย
พี่กดแท็บไม่ได้ตอนเนี้ย บั๊ก
กำลังไปกำลังไป
อุ้ยไอ้สัตว์
ตาย
มีอีกมีอีกมีอีกบนเขา ยิงกูอยู่
โอ้ยเชี่ย มันยิงมาจากไหนกันบ้างวะเนี่ย
ของเขาฟังอะวะ ในบ้านปะ
มีทุก มีทุกฝั่งเลยเย็ดแป้
อืม โอ้ยโอ้ย
ตายก็ยิงกูเชี่ยแม่ง ไอ้เหี้ย
สวัสดีนัดครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่กูจะแตกเกือบแล้ว
ก็ ก็หอยไม่ดีพี่ก็หอย
กูติดอะไรเนี่ย
ติดหินอ่ะ
มันบีบแล้ววงอ่ะ
ขวายิงกูอ่ะขวา
มันบีบอ่ะ
โอ้ยเอ้ย
ช่วยไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ปาสมกซ้ำอ๋อกูปาเองโอ้ยสัตว์
เอ้ย เอาไอ้เหี้ย
ขวาซ้ายขวาซ้ายเลยว่ะ
โวยแม่ง อ่ะดูมัน ไอ้เหี้ยแม่ง เว้ย
ไหนวะไม่เห็นวะไอตัวอยู่บนเขา
บนเขาไอ้
เนี่ยไอเขาเนี่ยไม่เห็น
ข้างล่าง
กูตาย
เอ้ยปั๊มยาไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยวง
กูตายลาก่อน
ไปละ
โอ้ยเอ้ยกดผิด เยี่ยมเป็นละ
อยู่ข้างบนบนแถวห้องน้ำ
ไม่ไหวไม่ไหว ปั๊มยาแป๊บ พัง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 อยู่พังอยู่วงยังไม่เจ็บ พังอยู่
โว้โว้ พ่อหนุ่มพานี่เขา
ขวาวิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งหลังหิน
โอ้ยกดยาไม่ได้
น็อกหนึ่ง
น็อก
เฮ้ย
โอ้ยเฮียเฮ้ย
เห็นแล้ว
ตัวการซื้อนี่เด้ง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  ปล่อยพี่ตายเลย
ขวาขวาโจ้โจ้ขวาหลังหิน ขวาหลังหิน
บล็อก ขวายิงบล็อกแล้วนะ
เดี๋ยว
ไอ้ซ้ายหลังยิงบล็อกแล้ว
เดี๋ยวพี่ขอรีเกม
ซ้ำได้ซ้ำซ้ำได้ซ้ำ ชุบได้ชุบได้เปล่าวะชุบไม่ได้โจโจโดนเข้าโจโดนเข้าไปช่วยโจก่อน
ตาย
แตกหมด
อ่าตายหมดอ่าชุบได้ชุบชุบ
จบ
โอ้โหมาดีเลย
แล้วพี่เอ็มอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลัง
เออเดี๋ยวให้ชุบ
ห้าม
เดี๋ยวพี่เอ็มโคตรไวเลยพี่เอ็มต่อปั๊มยาแป๊บ
เว้ย บูจัดจัด
อ้าว ไอ้ เน่มันไม่มาชุบพี่วะ
อ้าวก็พี่บอกให้ปล่อยก็พี่บอกให้ปล่อยปลายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ สายว่ากูไปงั้นเออ
ก็พี่ขาดเข้ามาในจนหนึ่งในวงไง
โอ้ก็ตอนแรกพี่บอกให้ปล่อยปลายอ่ะเออ
ก็ถ้ามันไม่มีคนก็ชุบดิ
เกาะเกาะเกาะแตกเออเกาะสองกูเอาหมดอะ
แตกหมด
หมวกกูก็ปะหมวกกูก็บินนะจ้ะหมวกกูไหนเอาหมวกให้กูด้วยไอ้สัส
แม็กซี่สิบไปไหนวะหายใครแย่งไป
อ๋อพี่แม็กเทพตรงตรงไอ้เนี่ยพี่
Enemies ahead!
ไปเก็บเอาแม็กเทพสองอัน
ขอหมวกสามก่อนไงจ้ะกลางหัวแตก
ไม่มี
โอ้เอ้ยปากกา
กิบตรงหายอะ
กลางขำหาเลย
พี่ไปเอาตรงศพผมอะศพผมมีทุกอย่างเนี่ยแม็กเทพในศพนี้ก็
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาละกิบตรงกูหายช่างแม่ง
ตัวคายังไม่ตายนะตัวคาที่มันยิงไอเนมน็อกตรงซ้ายมืออะ
กูยิงตายคาที่เลยอ่ะ
พอมัน มันวิ่งไปอีกทางหนึ่งไม่กูเห็นอยู่ตอนกูฆ่าไอตัวบนกูเห็นอยู่แต่กูยิงไม่ได้ มันวิ่งขึ้นไปทางเนี้ย
ไม่กดแท็บไม่ ได้เลยอ่ะ
Enemies ahead!
อ่าไม่ใช่ เนี่ย วิ่งขึ้นทางเนี้ยไป
Enemies ahead!
ตัวหนึ่ง เมื่อกี้ เชี่ยต้องหาเกาะก่อนวะเกาะชิบหายหมดละ
เฮ้ยกิบตรงได้แล้วสัตว์
ชิดเกาะเกาะแตกวะแตกยับเลย
กูเองก็แปลกเหมือนกันโจ้ไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง กูเองก็แปลกเหมือนมึงอ่ะ
นี่มันแตกแบบไม่มีชิ้นดี
เหี้ยกูยิงกว่ามึงไอ้เหี้ย ยิงโดนสองสามนัดมึงก็ง่วงแล้วอ่ะ
ยาน้ำน้อยมากเลย บทเอฟแปดอันยาน้ำหนึ่งหนึ่งควย บทเอฟแบ่งไหมล่ะ ต้องแบ่งหรอมั้งว่าเยอะทุกคนอ่ะ
ที่ ละ
พอแล้วผมใช้สามมันผมไม่เก็บ
หืม
ข่าวอีกแล้ว
ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาหิน ยิงเรียกพ่อลูกไอ้ปากตายไปเหี้ย ตายหนี เอา
กูกำลังจะเข้าบ้านข้างหน้ากูนะ
ไง ตรงตรงนี้มีมีคลิปตรงนะพี่ผมเนี่ย
มีแล้ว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 
เดี๋ยวนะโอเค ขอปัดยางน้ำไปเถอะเหี้ยไม่ไหวอ่ะ
ไอมียาน้ำยาสีขาวแล้วเรียกว่าอีกสองอัน
ยางน้ำสี่อองนี่เหลือปากปากแล้ว
เฮ้ย flare gun
เออยังไม่ได้ยิง flare gun เลยว่ะ
ยิงเลยพี่ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยตรงนี้แหละลิง
เสร็จกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโล่งๆหน่อย
ยิงให้หมด
ยิงไงยิง
จิ้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วดูท้องฟ้ายิงแล้ว
เสียวบนเขาว่ะบนเขาแม่งมองไม่เห็นเลยเหี้ยมืด
ปรับแสงขึ้นดีร้อย
ไอ้
ปรับแล้ว
ห้าสิบ
ยิงตรงไหน
ร้อยห้าสิบเลยเนี่ยปรับสุดเลยเนี่ย
ไอ้ยิงยังพี่ยิง
ยิงแล้วยิงแล้ว
ทำไมกูใช้ร้อยเดียวกูมองเห็น ไม่ได้ปรับอะไรเลย
ขอขอหน่อยนะถ้าเป็นถ้าเป็น เอ ยู จี ขอ อยากอยากเล่น เอ ยู จี ว่ะรอบเนี้ยถึงมันจะมี พี เอส จีสามหกสี่ก็เหอะ
ขอหมวก ขอหมวกปรับก็ปรับใหม่อะเท่านั้นจบ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มี เอ ยู จี อยู่ไอ้ airdrop เมื่อกี้ถูกกูไม่ได้เก็บมารอบเนี้ยกูขอถ้าตกมาเนี่ย
ผมขอหมวกปรับก็ปรับเท่านั้นเท่านั้นจบ
อะไรหมวกสามกับสามของกูด้วยดิ คนยิงเนี่ยไม่มีอะไรเลยกูเกาะเกาะ เกาะเกาะหนึ่งเหลือสิบห้าหมวกสองเหลือยี่สิบ
ไอ้โจ้เอบิวมึงมีคูแปดเปล่า
ไม่มีวะมีปะเอาไม้กูหน่อย
คูแปดกูใช้อยู่เนี่ยกูมีคูสี่มึงมา
มีปะ
ตรงนี้แม็กเทพ
เดี๋ยว ทำไม airdrop ตกสองอันพิเศษเฮ้ยมีอันธรรมดาด้วย
ไอ้อีกอันหนึ่งไง
อ๋อเรียกสองอันพร้อมกันเหรอ
มาดิ อ้าวเหี้ยเนี่ยมึงจะไปไหนเนี่ยมึงหนีกูไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาหาว่า
เดี๋ยวอีกอันตกหลังคาวะล่ะสัตว์อีกอันหนึ่งอ่ะ
เอาไป
อันของกูตกตกธรรมดาเว้ย
ยามมึงอยู่ไหน
เนี่ยติดกันสองอันเลยใครจุดอีกอันหนึ่งวะ
ก็บอกว่าพี่จูด
ไม่ใช่ผม
อ๋อพี่จุดโอเค ไม่รู้ว่าผมจองอันเนี้ย ลงมาละ
Enemies ahead!
เดี๋ยวต้นไม้เหรอเพื่อน ตาอย่าติดต้นไม้อย่าโอเคไม่ติด เอ ยู จี จ๋า เอ ยู จี จริงว่ะกูขอเลยกูขอเลย อ่ามี เอ็ม เค มี เอ็ม เค ตรงนี้ เอ็ม เค กับแม็กเทพ เอ็ม เค กับแม็กเทพ
มีคุณแปลกให้บ้างอ่ะ
มี เอ็ม เค กับแม็กเทพ
เราจะเอา ไอ้ดับตรงนี้เรา
เอาไปเอาไป เอ็ม เค แม็กเทพอีกอันตกไหน เฮ้ย กำลังไป กำลังไปกำลังไป
โอ้โหเก็บหมดไปหมด
อ๋อเหลือเอบิวกับกอฟ้าให้อ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยนี่แม่ง
มี airdrop ธรรมดาด้วย
เก็บ
กู เฮ้ยในบ้านเข้ามาแล้ว
ลงแล้วเห็นแล้ว
สองตัวสองตัวมาหน่อย
แล้วมาแล้ว
หน้ากูหน้ากูตัวเดียวเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักชุดคิดที่สุดเจ็บหนักมากๆเนี่ยมันพันยาอยู่พันยามันพัน
โอเคโอเค เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
อยู่ไหนอยู่ไหนกูอยู่ข้างนี่ไงเนี่ย
เนี่ยตรงกูเนี่ยมึงมึงอยู่ไหนมึงอยู่ข้างไหนเนี่ยตรงกูเลยเนี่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 ย
ตาย
ตาย
ไม่มันมีสามตัว เข้าใจป่ะกูต้องยิงตัวข้างนอกก่อนกูชุบกูชุบเมื่อกี้มีสามตัวเว้ย คือก็กูยิงกียุสุตัวข้างนอกฆ่ากูเมื่อกี้
มันมีสี่ตัว มันมีสี่ตัวผมฆ่าไปตัวหนึ่ง
เก็บสบายเลยเนาะ
เหี้ย
แม็กสี่สิบ เอ อาร์ มีมีให้กูปะล่ะ
มีหมวกมีหมวกให้อยู่
เอาสิบ เอ อาร์ หมด
เนี่ยหมวกกูหมวกกูหาย
เอามาเอาหมวกยีมีหมวกใหม่อยู่
ไอเนมแม่งแย่งทั้งหมวกทั้งเกาะไปหมด
ยาน้ำพ่องตายอ่ะสิบห้าขวดพ่อ
โอเค
คอมเพลนอะไรกูหายหมดเลยไอ้ที่นี่
อ่ะ
airdrop สองกล่องตรงนี้สามกล่อง
ไม่เกี่ยวนะ
airdrop สามกล่องผมเก็บ airdrop แป๊บ
ก็ไปเอา airdrop อีเบียม
airdrop สามสี่กล่องเนี่ยวางเรียงกันเลยเนี่ย
เออ อยู่นี่มีอะไรมั่งวะ
โอ้โห
อยู่ airdrop ไม่มีอะไรมั่ง
เสียงเท้า
ไปขวา
ตาย
ตัวสุดท้ายละผมไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้นี่หว่า
ก่อสามเต็มเออต้องอย่างนี้ดิ
งั้นไปดู airdrop มามีอะไรมั่ง พังป่ะวะ พังป่ะ
กูเจอ flare gun กระบอกว่ะ
พังป่ะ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 พังไหม
ไม่กูเจอ flare gun กระบอกว่ะ จุดแม่มเลยเฮีย
อ้าวทิ้งไม่ถูกพี่เอ็ม airdrop มาก airdrop มากเอ็มบอก airdrop มาก
เฮ้ยกูเจอเอ็ม โฟร์ กูเจอ เอ็ม โฟร์ ใครเอา เอ็ม โฟร์
ผมมีค่ะผมมีแล้วพี่ผมมีแล้ว
I got supplies.
มันจังวะถ้ามันเล่นเอเชียไม่มันหนีบ้างวะไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
ก็เอเชียพี่วิ่งหนีไง
วิ่งหนีรออะไรอะเก็บแรงไอ้สัตว์
ก็นั่นไงก็พี่เล่นอย่างนั้นไงมันก็จะมัน
ตัวอยู่ไหนวะ เต้นนี่ใครไม่ท่าเต้นเต้นรอดิเต้นเต้นเลยกูไม่มี
อ้าว
กูไม่มี ท่าเต้นกูไม่มี
งอเธออยู่นะจ๊ะอย่าให้งอนาน
ใครดาวมากสุดกูกูแน่ๆกูจำได้กูดาวไปประมาณสี่หรือห้ารอบเดี๋ยวก่อน stream ดูรู้เลยไม่สี่ก็ห้าดาวไอ้สัตว์
ผมดาวรอบเดียวเมื่อกี้
นึกสภาพดูดิโจว่าเอ้ยกินที่สุดอยู่ที่ไหนบ้านกูเห็นแล้วเพื่อนกินที่สุดอ่ะกูเห็นแล้วไอ้สัตว์แต่ยิงไม่ได้ว่าข้างนอกล็อกกูอยู่
น่าเบื่ออย่างว่าต้องมาหาคนคนเดียวเนี่ย
ใจเออ
ถ้ากูแตกถ้ากูแตกคือคนอยู่ตรงนั้นตามนั้นเลย
เนี่ย ระวัง
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
เดี๋ยวขอรีเกม จบแล้วนี่รีเกมมันรอด้วยเพราะว่า แม่งเด้งขึ้นมาแล้วทำอะไรไม่ได้ค้างเฮ้ย
เฮ้ย ใกล้
ไม่บ้านไม่บ้าน
ใกล้ใครอ่ะโจ้ ลุย โจ้ล็อกโจ้กดมาไว้อย่าให้มันเข้าวงสวย
อีกแล้ว
นั่นแหละกดแม่งไว้อยู่นอกวงไอ้สัตว์ กดให้กดให้กดทั้งสองคนก็ชนะแล้ว
แรงด้วยนะครับ
อ่าได้พี่เพราะผมยาวเหมือนกัน
บวกห้าสิบว่ะ ทำไมเอเชียไม่บวกห้าสิบมั้งงี้บ้างวะ
เอฟ พี พี ว่ะ
ทำไมทำไมกูน้อยสุดอ่ะกูทำอะไรมาอ๋อกูเดา